สวัสดีครับ แฟนเพจมีกำไรทุกท่านนะครับ วันนี้ EP สิบสี่ นะครับของ The Money Movement แกะรอยสัญญาณเงินสร้างโอกาสเก็งกำไรให้พอร์ตได้เติบโตนะครับ วันนี้จะพูดถึงในส่วนของหุ้นที่ร้อนแรงเหลือเกินนะ S T A นะครับ S T A เป็นหุ้นในกลุ่ม Agri นะครับ Agri Business ก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดตอนนี้นะครับ แฟนเพจลองไปเปิดในส่วนของ เอ่อตัวกราฟของ Agri ดูนะครับว่ากราฟของเขาเนี่ยเป็นยังไง เทรนด์ของเขาเป็นยังไง จะเห็นว่าเทรนด์ของกลุ่มกลุ่มนี้นะครับ เป็นเทรนด์ที่ทำทรงเป็นแนวขึ้นได้อย่างสวยงามมาก และน่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งคือตัวเทรนด์ของกราฟ Time Frame Day ของ Agri Business เนี่ยเป็นกราฟคล้ายๆกันกับกราฟของ S T A ตอนนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันว่า S T A นะครับทำไมถึงพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ จริงๆเนี่ยจะถามว่าทำไมคำตอบมันก็คงจริงๆมันตอบไม่ได้เคลียร์นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกให้ทราบหรือว่าจะพอยต์ให้ให้แฟนเพจทราบหรือลองมาคุยกันดูเนี่ยก็คือในส่วนของตัว business ของเขาเองนะครับ มันรองรับกับการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ ธุรกิจของเขากับสภาวะการโรคระบาดในตอนนี้มันก็สนับสนุนกันนะครับ ตัวงบการเงินเองนะครับ ก็โตระเบิดระเบ้อนะฮะแล้วก็มาถูกที่ถูกเวลานะครับทำให้ S T A ตอนนี้นะฮะที่หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะตีฟิโบหรือก่อนหน้านี้ลองตีฟิโบดูว่าเอ้ยมันควรจะหยุดตรงนี้นะ ราคาควรจะหยุดตรงนี้ตรงนี้ ปรากฏว่านะครับหุ้นตัวนี้ไปต่อได้อีกนะครับ ไปต่อได้อีก ไปได้อีกและได้อีกนะครับทำให้การตีฟิโบนะครับ จะตีจากยอดลงล่างเนี่ย มันก็คือคือยอดเขาพุ่งขึ้นตลอด ยอดเข้าไปตลอดนะครับ แล้วตีจากยอดลงล่างมันก็ทำให้ราคาเป้าเนี่ยมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่คือ character ของหุ้นที่แข็งแกร่งนะครับ โอเค มาดูกันนะฮะ วันที่นะครับ S T A ดีดตัวขึ้นไปหรือมี volume เนี่ยต้อง point ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า S T A ที่เริ่มมี volume ให้เห็นเนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับปึ๊บเราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเขาก็กระตุกให้เห็นแล้วตึ๊บปึ๊บเริ่มมีให้เห็น ถามว่าอ่ะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่มองกราฟฝั่งทางด้านขวานะครับ มองกราฟจากด้านซ้ายของเส้นสีเหลืองไปเนี่ยคือณวันนั้นเราคงไม่เห็นหรอกว่ากราฟด้านขวามันเป็นยังไงถูกไหมครับ กราฟด้านซ้ายเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติอะไรฮะอะไรที่ผิดปกติบ้างครับหนึ่งตัว volume นะ volume ตัวนี้แหละนะครับ volume ตัวนี้ support อยู่นะครับ เป็นการดีดตัวขึ้นมาจากกรอบสะสมนะครับ กรอบสะสมที่เขาทำมาช่วงนี้ครับ นี่คือกรอบที่เขาสะสมอยู่นะ เนี่ยครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ราคาของของเขาเนี่ย ราคาของ S T A นะครับ ก็ขยับขึ้น นะครับ เนี่ย ราคาเขาก็ขยับขึ้นปึ๊บ จนขยับขึ้นมาสร้างกรอบข้างบนนะครับ สร้างกรอบข้างบนตรงนี้ เนี่ยครับ สร้างกรอบข้างบน แต่จะเห็นว่าตัวกรอบเขา overlap ผมอธิบายไปแล้วในส่วนของกรอบที่ overlap นะฮะ ว่า มันเป็นอย่างไร ว่า ว่าในส่วนของ ในส่วนของความแข็งแรงของเขาเป็นอย่างไร ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับ ความแข็งแรงน้อย นะฮะ แต่เมื่อไหร่ที่ ที่ตัวกรอบ กรอบราคานะฮะ เป็นแบบนี้ สร้าง สร้างกรอบต่อกันแบบนี้ อันนี้คือแข็งแรงมาก ครับ อ่า คราวนี้มาดู เมื่อราคาขยับขึ้นไปแล้วเนี่ยครับ ราคาของ S T A ขยับขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่า นะครับ ก็พอขยับขึ้นไปเสร็จแล้วปุ๊บ ราคาเขาเหมือนโน้มตัวลงมานิดนึง นะฮะ ก็คือเป็นการพักตัวนั่นเองนะครับ มีการปฏิเสธ มีการปฏิเสธ ตัว ของราคาไม่ให้ ไม่ให้ข้ามไปได้ นะครับ ไม่ให้ข้ามกรอบนี้ไปได้ เพราะนั้นราคาก็หย่อนตัวลงมาปุ๊บ พอหย่อนตัวลงมาเนี่ย ณ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยหลายท่านคงบอกว่า เอ้ย เขาขึ้นไม่จริงหรอก หรือว่า เฮ้ย ถ้ามาขนาดเนี้ย คนที่เคยซื้อนะครับ เคยซื้อตรงเนี้ย ต้องขายแหละ ขายตั้งแต่ ตามหลักนะครับ ตามหลักของราคาที่ต้อง ต้องควรขายเนี่ย ก็คือขายณจุดซื้อ อันนี้ก็คือเซลล์ ขายออกตรงนี้แหละนะครับ โอเค เอ สีอยู่ไหน อ่ะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีการขาย ตรงนี้พอขายออกแล้วปุ๊บ เหมือนกับว่าผู้เล่น ผู้เล่นหลักยังอยู่นะครับ ผู้เล่นหลักยังอยู่ เราก็ยังเห็น ตัวของราคาเขาเนี่ย สามารถขยับขึ้นไปได้นะ แย่เลย เนี่ยฮะ ราคาขยับขึ้นไปได้ นะครับจนในที่สุดนะครับจนในที่สุด มันเป็นจังหวะอย่างนี้ครับ จังหวะที่ take action หรือว่าจังหวะที่ราคา take ตัวได้สูงเนี่ย เกิดขึ้นตรงนี้เลย ตรงแนวเดิมนะครับ ตรงแนวเดิมกับที่ S T A เคย ทำเอาไว้ เนี่ยฮะ ตรงนี้ นะครับนัยสำคัญเกิดตรงนี้เลย ถ้าเราตีกรอบดูมันก็จะเป็นกรอบกรอบระหว่างสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยมันจะเป็นกรอบแนวเดียวกันเลยนะฮะ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะตรงที่เขา drop ลงมาเนี่ยฮะ ตรงที่เขา drop ตรงที่ราคา S T A drop ลงมานะ ก็คือส่วนนี้ครับ ตรงช่วงเนี้ย ราคาที่เขา drop ลงมาเนี่ย อันนี้เป็นโควิด นะครับ โควิด เหมือนกันกับกราฟกราฟของหุ้นตัวอื่นๆทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนหลุมเป็นเหมือนหลุมที่ผู้คนหนีตายนะครับต่างคนก็ต้องต่างทิ้งของแต่เมื่อทิ้งของเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็กลับมานะครับมันเป็นช่วงระยะตื่นกลัวสั้นๆ จะว่าไปก็ ตั้งแต่เดือนมาร์ชจนถึงเดือนเมษเนี่ย S T A ก็เห็นสัญญาณฟื้นนะครับสัญญาณฟื้นและฟื้นชัดเจนนะครับ หุ้นตัวนี้ ผมเคยมีของผมเคยซื้อแล้วผมได้เป็นหุ้นที่ผมทำให้ผมได้กำไรหนึ่งเด้ง ภายในระยะเวลา สามสี่ เดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็เพราะจับสัญญาณการกลับตัวพร้อมๆกันกับตลาดนั่นเองนะฮะ เล่นการกลับตัวพร้อมกับตลาดแต่ในที่สุดก็ขายไปแล้วฮะขายไปตอนยี่สิบสามบาท นะครับ ทุนประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดบาทสิบสองบาทนะครับสิบบาทประมาณนี้ ก็ได้หนึ่งเด้งพอได้หนึ่งเด้งเสร็จปุ๊บก็ขายเลย โดยที่ ไม่ทนถือนะอันนี้เป็นเงื่อนไขพิเศษนะฮะคือได้หนึ่งเด้งแล้วพอนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ หลังจากนั้นตัว S T A ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับมี มีปริมาณการซื้อขายที่สูงนะครับแล้วก็มีผู้เล่นเข้ามานะครับมีดีมานด์ต้องการสูงมาก นะฮะ แล้วก็เราจะเห็นว่า volume ของเขาเนี่ยครับ peak สุดเลยปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะทำให้ราคาของ S T A ขยับขึ้นไปเนี่ยจุดพลุขึ้นไปเลยครับ ปึ้ง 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 เป็นราคาที่สร้างสร้าง จุดสังเกตหรือใครๆไม่เห็นเนี่ยไม่ได้แล้วทุกคนต้องเห็นนะครับจริงๆแล้วอาจจะเห็นตั้งแต่ ตั้งแต่ตรง A นะฮะบางท่านอาจจะเห็นตั้งแต่โซน B หรือบางท่านกล้าเล่นที่จะโซน C ถามว่าท่านที่เล่นนะครับตรง A ตรง B ตรง C ในวันนั้นเนี่ย ขายไหม ขายไหมณตอนนี้อ่ะ ผมถามว่าตรงนี้ขายไหมครับ ไม่เหลือนะฮะ ยังไงก็ต้องขายถูกไหมครับ คือถ้าใครที่มีทุนนะครับ ที่ตรง A B C เนี่ย ต้องขวัญหนีดีฟอร์หรือว่าต้องหนาวกันบ้างแหละ เมื่อเมื่อเขาขึ้นไปชนตำแหน่งที่ฟิโบเจอนะครับ แน่นอนว่าราคานะครับ วิ่งขึ้นไปปุ๊บ วิ่งขึ้นไปชนเนี่ย วิ่งขึ้นไปชนแล้วก็ทำให้เกิดการกระจายของด้านบน เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นกระจายของ ต้องใส่เครื่องหมาย question mark ด้วยว่ากระจายจริงหรือเปล่านะครับ เป็นการกระจายของจริงหรือเปล่า อ่า ทีนี้หลังจากที่ราคาของ S T A ขยับขึ้นไปสูงมากแล้วเนี่ยทำกำไรให้ให้ให้เป็นเด้งแล้วเนี่ยอ่ะอย่างตัวผมผมได้เป็นเด้ง ผมปล่อยของตอน ยี่สิบสาม นะครับ ผมปล่อยของโซนนี้ ปล่อยของในตอนที่ราคานะครับ ขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้ว ผมปล่อยที่ ยี่สิบสาม บาท ผมปล่อยตรงนี้เนี่ยผมปล่อยในราคาที่กำลังเป็นกระทิงคึกมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้นั่งมองเขาสักพักหนึ่งเลยนะว่าเฮ้ยเขาไม่ยอมหยุดนี่นะครับ แล้วจนในที่สุดนะฮะสิ่งที่สิ่งที่ S T A ทำก็คือว่าเหมือนเขาวิ่งขึ้นไปเนี่ยครับวิ่งขึ้นไป ชนตรงนี้ปุ๊บ ราคาของเขาเนี่ย drop ลงมาเลยฮะปึ๊บปึงปึงปึงทำ high ใหม่ไม่ได้เลย เห็นไหมครับทำ high ใหม่ไม่ได้เลยตลอด และจุดสังเกตก็คือเขาก็ทำ low ไม่ได้ด้วยทำ low ใหม่ไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดอะไรครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดกรอบของการเล่นเกิดขึ้นนะทำให้เกิดกรอบการเล่นกรอบใหม่นะครับ กรอบการเล่นกรอบใหม่ก็คือกรอบนี้นะครับ ในกรอบนี้เนี่ยหลายๆ หลายๆคนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเล่นเด้งนะครับ เล่นเด้งหมายถึงว่าเล่นซื้อแนวรับขายแนวต้านนะครับนี่ buy sell ซื้อแนวรับและขายแนวต้าน เพราะเห็น character ของเขาแล้วนี่ว่าเขาลงมาแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้น อยู่แบบนี้หลายครั้งนะครับ ก็เราสามารถที่จะทำได้นะครับสำหรับ Channel Trader นะครับ ก็คือซื้อในท่อที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับ ซื้อหุ้นในท่อ ซื้อรับขายต้าน ซื้อรับขายต้าน ก็กำไรเหมือนกันนะครับ ซื้อ ยี่สิบหก ขาย ยี่สิบแปด นะครับ ก็มีกำไรได้เช่นกันนะครับกำไร สอง บาท ก็ถือว่าได้นะครับ แต่คราวนี้สำหรับตัวผมเองคือผม run trend ผม run trend ผมจะรอจังหวะนะครับ ผมจะรอจังหวะที่ราคาเบรกกรอบหรือราคาทะลุกรอบขึ้นไปผมถึงจะเล่นนะครับ เหมือนตอนที่ผมได้ S T A ตอนที่ได้ S T A แต่ตรงนั้นน่ะไอตอนที่ผมได้ S T A เนี่ยก็คือในส่วนของการเล่นใน ถือในตอนที่ตลาดกลับตัวนะครับ แต่ถ้า แฟนเพจอยากจะเล่นในตอนนี้นะครับ เห็นตรงนี้นะฮะแฟนเพจเห็นตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นจังหวะเล่นแล้ว ที่เขาทะลุขึ้นไปด้วยแท่งนี้ นะครับเขาทะลุขึ้นไปด้วยแท่งนี้ เนี่ย แท่งนี้คือ จรวดแล้ว เนี่ยครับ เป็นแท่งยิงขึ้นไปแล้วนะฮะ แล้วก็ตัว volume เองก็ สูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ ในกรอบนะฮะ ในกรอบเป็นแบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสูงขึ้นนะครับ volume ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ S T A ขยับขึ้นจังหวะนี้ หลายท่านคงเห็นแล้วว่าซื้อ นะครับถ้าท่านที่ชอบ follow buy นะครับจังหวะแม่นยำในการซื้อ ก็ซื้อครับ เพราะว่าสัญญาณบอกให้ซื้อ หลายท่านอาจจะยังลังเลเพราะนะครับช่วงอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดยังคงเป็นขาลงคือรักษาเทรนขาลง ขาลงในที่นี้ก็คือตัวตัวของตลาดเองลงแบบนี้ครับ ลงมาเรื่อยๆจนณวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะครับ แต่กระนั้นก็ตามฮะหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับมีอยู่จริงนะครับ outperform outperformance stock มีอยู่มีอยู่จริงๆโดยเฉพาะ S T A ในตอนนี้ที่ผมกำลัง คุยให้ฟังนะครับ เมื่อซื้อเสร็จแล้วปุ๊บ เมื่อซื้อเสร็จแล้วนะฮะเขาจะขยับขึ้นไปแบบนี้ นี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่เขาทำ นี่แหละคือหุ้นแข็งแกร่ง character ของหุ้นแข็งแกร่งที่เป็นอยู่นะครับหลายๆตัวก็เป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ S ลักษณะของ S T A คราวนี้มีหุ้นอีก ผมอยากจะให้ ดูหุ้นแข็งแกร่งอีกสักสองตัวนะครับ อ่า อันนี้ครับ อันนี้คือหาดทิพย์ เหมือนเหมือนกันไหมฮะเหมือนกันกับคือลักษณะของ pattern ของกราฟของเขาเหมือนกันไหมเหมือนนะฮะ สะสม ดีดตัว ด้วย volume ขึ้นไป แล้วเหมือน เหมือน โซนนี้เหมือนจะ เหมือนจะมีการลังเลนิดนึงนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วหลังจากนั้น ไปอีกนะครับ buy นี้ buy เห็นไหมฮะไปอีกด้วย volume ปึ๊บ นี่ก็ เนี่ยครับราคา ของหาดทิพย์ที่เป็นลักษณะ character คล้ายๆกัน กับ S T A นะฮะ ซื้อไหมครับตรงนี้ ตึ๊บ ซื้อหรือเปล่าครับ กล้าเล่นไหมครับ follow buy ในในตอนที่ในตอนที่ตลาดกำลังหลุด พันสองร้อย <laughs> จริงๆหุ้นแบบนี้นะฮะมีอยู่จริงแต่ถามว่ากล้าเล่นหรือเปล่านะครับโอเคมีอีกตัวหนึ่งปึ๊บอันนี้ อันนี้มาแบบแปลกใจนิดนึงนะครับแปลกใจนิดนึงโลจิสติกตัวเนี้ยนะแปลกใจว่าทำไมคือเหมือนเหมือนมันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับเห็นไหมฮะมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้นักลงทุนเริ่มเข้ามาจากที่เขานอนนิ่งอยู่นานมากแล้วแท่งกราฟเหมือนไร้ชีพจรนะฮะเนี่ยแท่งกราฟแบบเนี้ยแท่งราคาแบบเนี้ยไร้ชีพจรนะครับหลังจากนั้นเหมือนเขาจะเริ่มมาแล้วตัวของตัวของราคาของเกียรติธนะทรานสปอร์ตเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับนะฮะเห็นมุมขวาบนนี้นะครับมาพร้อมกับ volume นี้เนี่ย volume ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ย buy นะครับหรือเปล่า <laughs> นะครับซื้อหรือเปล่าเกียรติธนะนะครับกำไรโต หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วาย โอ วาย นะส่วนหาดทิพย์เมื่อกี้กำไรโตยี่สิบเอ่อกำไรโต แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย นะฮะใน quarter ที่สองกำไรหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านบาทเกียรติธนะกำไรสามสิบเอ็ดล้านบาทนะครับส่วน S T A นะเมื่อกี้ที่ที่ให้ดูกำไร quarter ที่สองนะครับโต สามร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย นะฮะเห็นทั้งสามตัวไหมครับทั้งสามทั้งหุ้นทั้งสามตัวที่ผมได้ให้ดูเมื่อกี้มีจังหวะเหมือนกันมีสัญญาณเหมือนกันนะครับสัญญาณก็คือ volume นะฮะ volume ที่มาพร้อมกับการเบรกกรอบเห็นไหมครับ volume ที่มาพร้อมกับการเบรกกรอบดูหาดทิปนะครับดูหาดทิปนะฮะ volume ที่นะครับ volume ที่มาพร้อมกับการเบรกกรอบตรงนี้แล้วเขาก็ไปนะฮะแล้วเขาก็ไปต่อปึ๊บอ่าดู S T A S T A ปึ๊บอ่าฮะยังไงเอ่ยโอเคไม่เป็นไรอ่ะ S T A นั่นแหละนะฮะก็มีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับมีลักษณะคล้ายๆกันเลยลักษณะ pattern นะครับโอเค อ่า นี่คราวนี้เสร็จแล้ว สิ่งที่สอง สัญญาณที่สอง ก็คือในส่วนของผลกำไรนะครับ ผลกำไร หุ้นทั้งสามตัวที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อเนี่ยตรงเนี้ย ผลกำไรของเขาเป็นบวกนะครับ ผลกำไรของเขาเป็นบวกนั่นก็คือมีการเติบโตของผลกำไรนะครับ นี่แหละครับคือ คือ character ของหุ้นที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็คุยกันในสาม ใน ในหุ้นสามตัวนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะชี้ให้ดูคือตัวผลกำไรที่มา อย่าง ตัวผลกำไรที่เกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในภาวะวิกฤตนะครับ S T A หาดทิพย์ เกียรติธนะนะครับ มีผลกำไรทั้งคู่เลย เอ้ย มีผลกำไรทั้งสามตัวเลย แล้ว ในส่วนของตัว pattern ของกราฟเองเนี่ย มันก็เป็น pattern เดียวกันนะครับ คือ มีราคาที่ เลื้อยออกข้าง แล้วหลังจากนั้นราคาก็ขยับ ทะลุกรอบบนกรอบขวาบนขึ้นไปพร้อมกับปริมาณ volume ในการซื้อขายที่สูงมาก ซึ่งก็บอกเราว่าตรงนั้นน่ะมีนัยสำคัญนะครับ คราวนี้อยู่ที่การวางเงินเล่นและจับจังหวะเล่นนะครับ ว่าเราเล่นเท่าไหร่ควรเล่นไหม เงื่อนไขในการเทรดของเราเข้าข่าย หรือเข้าเงื่อนไขการเทรดของตัวเองหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ายังไม่เข้า ถ้าเงื่อนไขสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยยังไม่เป็นหนึ่งในเงื่อนไขการซื้อขาย ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าราคาหุ้นที่มีผลกำไรสูง และตัวราคา ราคาหุ้นภายใต้ผลกำไรที่สูง และตัวแท่งกราฟราคาที่ทะลุผ่านกรอบไปได้เนี่ยพร้อมกับปริมาณ volume ควรจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการเล่นหรือเปล่านะครับ นี่ก็เอามาแชร์ให้แชร์มุมมองให้ฟังอีกทีเนาะลองเอาไปปรับจูนดูนะครับ โอเคสำหรับ อี พี สิบสี่ นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ